สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห เอาแล้วบาดนี่ติ่งหมอลำเป็นจังใดแล้วเนาะนะครับ ปากกล้าขาสั่น ปากแซบปากแจ๋วจนเจอดีนะครับ เอฟ ซี เมียหลบหน้าหลบตาหลบโพสต์เกลี้ยง แต่ก็สายไปแล้วนะครับ เพราะว่าทำความผิดสำเร็จแล้ว ถึงผัวจะออกมาขอโทษแทนเมีย มันก็ไม่เป็นผลนะครับ เอฟ ซี และล่าสุดเพจบำบัดความเผือก วี หนึ่ง ก็ออกมาโพสต์ข้อความว่าเอียงบาทนี่ขอโทษแทนเมียแล้วตีบ่แม่นถืกตีนผัวแล้วบ่เนาะบาทนี่ แบบนี้เขาเอิ้นหาเรื่องเสโตของแท้ แม่น้องกลองอย่าจือ <laughs> นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน และก็ได้แชร์ข้อความของ เอฟ ซี และก็พ่อน้องกลองนะครับ ซึ่งมีข้อความว่า หนาวแท้ละ เมียหาเหาใส่หัว อยู่ซื่อๆก็ได้เสียเงินแสน หนาวคักบาดนี้ และพ่อน้องกล่องก็ได้ตอบ โดยบอกว่าขอโทษขอโทษแทนเมียผมเด้อครับ ขอโทษแทนเมียนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน มันจะทันไหมล่ะนะครับ บอกได้คำเดียวว่าสายไปแล้วนะครับ กับคำพูดที่ติ่งหมอลำที่ไปด้อยค่าเหยียดหยามเขาแบบนั้นนะครับ เอฟ ซี ผู้ชายแบบนี้เป็นกูกูก็หาผัวใหม่ได้สู นิสัยผู้หญิงปากสมะแจ๊ะ ฉลาดแกมโกงขี้ตักมักได้ หาความแมนบ่มีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คำพูดเหยียดหยามแบบนี้ถ้าหากคนอื่นพูดใส่คุณบ้าง คุณก็คงจะเสียใจเหมือนกันนะครับ ที่ทำอะไรลงไปโดยไม่คิดไตร่ตรองให้ดีนะครับ เอฟ ซี จากคำพูดที่มันไปทำลายจิตใจของคนอื่นนะครับ เอฟ ซี อย่าจือของแท้นะครับ ขอโทษก็สายไปแล้วนะครับ เอฟ ซี เตรียมหาเงินไปจ่ายค่าโง่ได้แล้ว ในการที่ติ่งหมอลำมือลั่นหมิ่นประมาทเขาแบบนั้น นะครับ ยิ่งคนมีชื่อเสียงค่าเสียหายก็ต้องแพงตามลำดับนะครับ คนดังคนที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ คนธรรมดาก็ยังพอว่านะครับ เข็ดไปอีกนานแล้วครับ ติ่งหมอลำท่านนี้นะครับ เงินแสนไม่ใช่น้อยๆสำหรับคนหาเช้ากินค่ำนะครับ เงินทองก็หายากอยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี จะโทษใครได้ล่ะ มันก็ต้องโทษ ตัวเจ้าของเองนะครับ ที่ทำผิดเอง ทั้งๆที่ผยบเขาก็อยู่ของเขาดีๆนะครับ เขาก็ไม่เคยไปทำร้ายใครเลยนะครับ เอฟ ซี หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกก็บอกว่าว่าไปตามกระบวนการของกฎหมายเลย เมื่อวาน เหมือนจะลงโพสต์แซะเขา เพราะโกรธแทนเมีย มาวันนี้ลบโพสต์หมดเกลี้ยงเลย สงสัยทัวร์ลงหนัก <laughs> ฮ่าฮ่านะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาก็บอกว่าไม่ต้องขอโทษหรอกไปหาเงินมาจ่ายแทนเมียจะดีกว่า <laughs> ฮิฮิฮินะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าดำเนินคดีกับคนที่ด่าเท่านั้น ส่วนคนที่ออกมาขอโทษแทนก็ไม่ว่ากัน แต่เมื่อมันแกว่งปากมาหาหมายศาลไม่ควรให้อภัยอย่างเด็ดขาด เมื่อตั้งใจด่า ทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรให้ก็ต้องเต็มใจจ่ายค่าด่า ใครเป็นคนด่าคนนั้นต้องรับผิดชอบคำพูด จะมาขอโทษแทนบ่ได้ มันง่ายไปหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าบอสห้ามให้อภัยเด็ดขาด ต้องเอาเป็นเคสตัวอย่าง ไม่งั้นมันจะพากันด่ากันว่าตามใจชอบ ต่อไปมันจะได้คิดว่าก่อนจะด่าจะว่าใครต้องดูเงินในกระเป๋าตัวเองด้วยนะครับ เอฟ ซี ท่านสุดท้ายก็บอกว่าปากเก่งแต่ใจกากตอนพิมพ์ด่าเขายืดยาวโต้กลับเขาทันควันทำไมไม่คิดนะครับ เอฟ ซี นี่ก็เป็นความคิดเห็นจากชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจบำบัดความเผือก วี หนึ่ง นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เรียกได้ว่ารู้สึกตัวก็สายเกินแก้นะครับ เอฟ ซี เงินแสนเท่านั้นที่จะมาเยียวยาสำหรับคนที่ถูกด่านะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน